หมู่เจ้าทั้งหลาย แต่ ได้ธรรมเนียมมาตั้งแต่ เมื่อครั้งโบราณกาล การถวายของออกมาใหม่ ได้แก่การถวายพืชผักผลไม้ ข้าวน้ำ ออกมาใหม่ เมื่อครั้งสมัย ก่อน ก่อนพุทธกาล ในขณะกำลังสร้างสาบารมีธรรม ได้บุรุษผู้หนึ่งชื่อว่าอนะภาระ อันนั่งปานั่งเข้าน้ำ นายอนะภาระ ท่านเศรษฐีให้ทำนา ให้ทำนาให้ให้ ดูแลไรนาสาโชให้แล้วก็แบ่ง แบ่งที่สำหรับให้ทำอยู่ทำกิน ที่หนึ่งแปลงหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจปลูกข้าวปลูกน้ำดูแลอย่างดีตั้งแต่ฤดูกาลปักดำ ตั้งจิตอธิษฐานว่าสาธุเนอ ให้ได้ถวายทานสามเวลา ให้ได้ถวายทานสามครั้ง ครั้งหนึ่ง เมื่อเขาออกน้ำนม ครั้งที่สอง เมื่อเขาออกเป็นข้าวเมา ครั้งที่สามเมื่อเป็นข้าวใหม่ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ดูแล ดูแลไร่นาสาโชในในส่วนของเจ้านาย เศรษฐีในส่วนของตัวเอง ทีนี้ ในส่วนของตัวเองนั้น เมื่อเขาออกน้ำนม ได้ฤาษีตนหนึ่ง มาขอ บิณฑบาต ได้เกี่ยวเข้าเมื่อเป็นข้าวน้ำนมนั้นให้ฤาษี ฤาษี หลับเข้า ล่วง ห่วงเข้าน้ำนมแล้วก็เหาะไปโอ้สองผัวเมีย ชีวิตนี้เฮาบ่ได้ทำบุญให้ทานนะเป็นทุกขตะเป็นคนยากเป็นคน รับใช้ของท่านผู้อื่นตั้งใจเน้อ สองผัวเมียคุยกันตกลงปลงใจ ให้ได้ถวายทานเข้าสามเวลา เมื่อเข้าได้น้ำนม ได้ถวายทานฤาษี ฤาษีรับไปแล้วนะเหาะลอยไป เมื่อได้เป็นข้าวเมา นะเมื่อได้เป็นข้าวเมาได้ไปถวาย ทานกับหมู่พราหมณ์ทั้งหลายชุมนุมสวดมนต์นะพวกพราหมณ์เฒ่าพราหมณ์แก่พราหมณ์อายุหลายทั้งหลายชุมนุมนะสาธยาย พระเวท นะมนต์คาถาของพวกพราหมณ์ทั้งหลาย นะตั้งใจว่าสาธุเนอนะให้ได้พระสมณะ นักบวชทั้งหลายผู้บำเพ็ญ ได้คุณอันเลิศที่สุดในโลกนี้ให้ได้มารับไทยธรรมไทยทานเมื่อเขาออกใหม่ ตั้งจิตอธิษฐาน นะวันนั้นเกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าแล้วก็ตากแห้งวันสองวันเอามาตำ ตำแล้วนึ่งในวันนั้น ผู้ ภรรยานะของนายอนาภระตั้งจิตอธิษฐานนะกลิ่นหอมของเขานี้ นะในขณะอายเขากำลังพุ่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 งขึ้นจากหัวจากมวยนะกลิ่นเขานี้ขอไป นะให้กลิ่นหอมนี้จงไปถึงแก่ นะสมณะชีพราหมณ์ ผู้ได้คุณอันเลิศที่สุดในโลกนี้ ในวันนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ออกจากนิโรธสมาบัติพอดี อดเข้าเจ็ดวัน ออกมา จากที่ภาวนาได้กลิ่นอายเข้า ของนางอนาภระ ภรรยา ของนายเกี่ยวเข้าเกี่ยวหญ้านารักษาไรนาให้ท่านเศรษฐีโอ้ไปโปรดบ้านนี้แหละตามกลิ่นไอเข้ามา มาแล้วยืนอยู่ นานาเถียงนา สองผัวเมีย อยู่เถียงนา ไปยืนโอ้ได้พระคุณเจ้ามารับอาหารบิณฑบาตมีอาหารไหมมีกับเขาไม่มีเขาไม่มี ทำไว้แล้ว ตั้งจิตนะอธิษฐานไว้แล้วสองผัวเมียรับบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า รับไปแล้วก็ เอาข้าวใส่เอาอาหารใส่ แล้วก็ อาราธนานิมนต์ ผู้สามี นายอนาภระเอาผ้ามัดแอวนะปัดปุงปังสะบัดปุงปังขึ้นมากับปู นะทับลงไปในใบไม้แห้งนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้ฉันนะข้าพเจ้าจะได้ถวายน้ำดื่มถวายการล้างบาตรนะ แล้วก็ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าบังเอวังโหนตุเอวังโหนตุเอวังโหนตุ สมเร็จสำเร็จสมความปรารถนานะพึงปรารถนาอย่างใดให้สำเร็จนะผลอย่างนั้น ปรารถนาอันใด ปรารถนาให้ได้ อภิญญาญาวให้ได้สติกว้างให้ได้ปัญญาไกลให้ได้ปัญญาบริสุทธิ์ผ่องใส และรึกชาติได้หลายภพหลายชาติขึ้นชื่อว่าชีวิตใดชีวิตใด ขึ้นชื่อว่าสติปัญญานะขอให้เกิดเหมือนกับได้ถวายทานเข้าใหม่ นะความรู้ใหม่สติปัญญาใหม่ทักษะชีวิตความรู้ของโลกนี้ใหม่ๆ นะขอให้ได้เกิดขึ้น ในตัวของข้าพเจ้ากับภรรยา อันนั้นคือการตั้ง อธิษฐานของคนโบราณนะบ่ได้เอาร่ำบ่ได้เอารวยแต่เอาสติเอาปัญญาเอาความรู้เอาความฉลาด เอาปัญญาญาณภายใน นะต่อมาแล้ว มาชีวิตนี้เพิ่นได้มาเป็นพระอนุรุทธะ นะนายอนาภระกับภรรยาภรรยาก็มาเป็นนางธรรมทินนานะเป็นผู้ใดนะสติปัญญาฉับไวกว้างขวางนะกว้างไกลเป็นผู้ใดปัญญาไว นะได้สติได้ปัญญาคุ้มครองรักษาความผาสุกร่มเย็นกับชีวิตได้อ่านี่ ต่อมาท่านเศรษฐีเห็นสองสามีภรรยาเอ๊ะวันนี้ทำไมเขา นะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ นะรื่นเริงบันเทิงร้องเพลงไปพร้อมนายเศรษฐีมาตรวจหน้าไปถามเอ้ยทำไมวันนี้ดูมีความสุขมีความรื่นเริงแท้โอ้นายเอ้ยเมื่อเช้านี้ได้ถวายทาน นะไม่ได้เอาส่วนของท่าน เศรษฐีผู้เป็นนายถวายทานนะไม่ได้เอาของนายถวายนะเอาส่วนของข้าที่นายแบ่งที่นาให้ทำนาได้ถวายพระปัจเจกเอาเอา ข้าจะให้หนึ่งพันกหาปณะนะบุญวันนี้ยกให้ข้าทั้งหมดนะเศรษฐีว่าโอ้บ่ได้บ่ได้นะพวกให้มากเท่าใดก็บ่ได้ นะเพราะบุญกุศลเป็นของคนทำ เศรษฐีให้หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นถึงแสนกหาปณะไม่ให้ เศรษฐีว่าเออถ้าไม่ให้ขอให้แบ่งส่วนได้ไหม นายอนาภระผู้เป็นคนทำนาให้บอกว่าวันถ้าวันพรุ่งนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่นมาอีกจะถามเพิ่นก่อนว่าการแบ่งบุญแบ่งกุศลจะแบ่งได้ไหมการปันส่วนจะปันได้ไหม วันพรุ่งนี้ มาอีก พระปัจเจกพุทธเจ้ารับอาราธนานิมนต์สามวัน นะมาโปรดให้สามวันธรรมดาผู้ใดคุณแก่โลกจะบ่โปรดที่เดียวกันเพิ่นโปรดให้สามวัน วันที่สองก็เลยถามว่าพระผู้เป็นเจ้าธรรมดาการแบ่งบุญให้คนอื่นจะทำได้ไหม พระปัจเจกพุทธเจ้าว่าเออในหมู่บ้านนี้บ้านเรือนร้อยหลังคาเรือนนะ มีเรือนหนึ่งได้ฟืนไฟเรือนนั้นเขาจุดประทีปจุดตะเกียงขึ้นมาแล้วบ้านอื่นเรือนอื่นมาขอต่อไฟ ต่อเอาไฟจากตะเกียงนั้นไป นะแสงสว่างของไฟในบ้านเรือนหลังแรกหมดไปไหมไม่หมดแต่แสงสว่างของไฟนั้นเกิดขึ้นทุกหลังคาเรือนนะทุกหลังคาเรือนก็ได้ใช้ประโยชน์นะจากตะเกียงไฟนั้นการปันบุญ นะอุทิศบุญแบ่งส่วนบุญก็เช่นเดียวกันนะย่อมส่องสว่างไปได้มากมายมหาศาลอย่างนั้นนะการแบ่งบุญแบ่งได้นะอุทิศบุญอุทิศได้แต่ผู้เอาไปต้องอนุโมทนานะผู้รับไว้ผู้รับได้ต้องรับไว้ใช้ประโยชน์ อย่างนี้เป็นต้น ต่อมาวันที่สามท่านเศรษฐีมาขอได้ส่วน นายอนะภระว่าเออถ้าวันนี้นากลับให้เป็นของ นาคาทั้งสองผัวเมียส่วนเขานั้นให้เป็นของท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีบ่บอกผู้ใดนะบอกกระซิบบอกแต่ภรรยานะนายเศรษฐีนะกับภรรยาบอกไปเท่าเอ้ยวันนี้นะเราได้ลาภสักการะใหญ่แล้วนะ อนะภระมันแบ่งให้นะเราทำเข้าอย่างดีนึ่งเข้าอย่างดีเป็นข้าวใหม่ นะเรามาถวายทานแต่มาถาม อาณาภระเธอปรารถนาอันใด นะบอกโอ้ข้าพระองค์ข้าพเจ้านะปรารถนาขอให้ได้สติขอให้ได้ปัญญา เออถ้าอย่างนั้นแต่ ถ้าเธอได้สติปัญญาเท่าใดข้าก็ขอให้ได้สติปัญญานะทัดเทียมกันนะกับเธอนะ จากนั้นมาก็ถวายทานพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่คือความเป็นมาในการถวายทานข้าวใหม่ หมู่เจ้าทั้งหลายทำไร่ทำนาแต่อื้อแต่แอะนะ ทำ ด้วยความยากลำบากตั้งแต่สูบเข้าสูบน้ำ ตั้งแต่แบกตั้งแต่หามตั้งแต่เก็บตั้งแต่เกี่ยวตั้งแต่สีตั้งแต่นึ่ง แล้วอย่างอุตสาหะนะตักบาตรหยาดน้ำส่งเข้าส่งน้ำให้แก่พระภิกษุสามเณร เด็กน้อยผู้บวชยังหนุ่มๆแน่นๆนะไม่ได้สู้นักปักหนาอย่างหมู่เจ้าทั้งหลายหมู่เจ้าทั้งหลายสู้นักปักหนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ นาดินกว่าจะได้เข้าได้น้ำมาต้องจ้างต้องหว่านนะค่าจ้างเกี่ยวเข้าเมื่อเช้าถามเอ้ยเขาเกี่ยวเข้ากันเท่าใดวันวานวันก่อนนั้นสี่ร้อย วันวานนี่ห้าร้อยโอ้ นะจ้างเกี่ยวเขาห้าร้อยถ้าบอกให้ห้าร้อยเขาบอกไป อย่างนี้เป็นต้นนะกว่าจะได้เข้าน้ำมาฉะนั้นหมู่เจ้าทั้งหลาย ได้ทำบุญได้ทำทานตามกำลังของออกมาใหม่นะพืชผักปลูกขึ้นมาใหม่ นะเก็บมาเด็ดมาล้างมานะผลไม้นะออกมาใหม่เข้าออกมาใหม่นะอย่างนี้การถวายทานธรรมเนียมมาแต่โบราณแต่อย่างแต่ก่อนนะ นะอย่างใหญ่นะสอนว่าเขานะ ข้างบนเป็นข้าว เย็นเอามาอุ่นนะให้ตัดออกเข้าข้างล่างก้นหวดก้นมวยมันชื้นมันแฉะให้ตัดออกให้เอาเข้าใจกลางหวดมวย มาไว้ตักบาตรหยาดน้ำถวายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ นะเพิ่นเลือกเอาของดีนะการทำบุญให้ทานต้องรู้จักเลือกเอาที่ดีๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะในผ่านกินหัวในครัวกินหาง นะพระเจ้าพระสงฆ์กินกลางนะอย่างนี้โบราณธรรมเนียมโบราณได้นะเขา ในปากโหดปากมวยมันเปื้อนมันเปื้อมันสกปรกเป็นข้าวเย็นข้าวเหลือกินนะ แต่เนี่ยเขาโกนโหดโกนมวยมันชื้นมันแฉะไอน้ำขึ้นมาต้องเอาเข้าใจกลางหวดใจกลางมวยนะถวายทานนะเป็นข้าวติบข้าวมาวัดติบข้าวเสื้อบาทนะโบราณเพิ่นสอนเท่านั้นเด้ นะหมู่เจ้าทั้งหลายการทำบุญให้ทานแต่สุดอกสุดใจได้อย่างให้นะถ้าคนเราบ่มีใจให้จ้างเท่าใดเท่าใดก็บ่ให้แต่ ถ้ามีใจให้แล้วเนี่ยนะบ่ลำบากนะหมู่เจ้านะมาให้ทานนะส่งข้าวส่งน้ำอย่างนี้เป็นต้น นี่เรียกว่าหัวใจของผู้ให้สูงกว่าหัวใจของผู้รับมือของผู้ให้ อยู่เหนือกว่ามือของผู้รับนะ อย่างใดบาทของพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ข้างล่างมือหมู่เจ้าทั้งนั้นล่ะนะพระเจ้าพระสงฆ์เปิดบาตรรับหมู่เจ้าผู้ตักบาตรมืออยู่เหนือกว่าเสมอเสมอ ในภาษาธรรมะเพิ่นฮ้องว่าภาษาพระไตรปิฎกเพิ่นฮ้องว่ามีมืออันชุ่มอยู่เสมอนะหมายถึงว่าผู้จะทำบุญให้ทานตักบาตรหยาดน้ำ จะต้องล้างมือก่อนนะการล้างมือคือมันชุ่มน้ำอยู่เสมอเสมอพระนุเพิ่นว่าผู้รักผู้ทวินหวังต่อการให้ทานย่อมให้ทานได้สบายสบาย นะอย่างนี้หมู่เจ้าทั้งหลายก็นะตั้งอกตั้งใจนะถัวเฉลี่ยแบ่งปันแบ่งปันให้ผู้ใดแบ่งปันให้หัวใจได้ให้หัวใจเจ้าของเออเราได้ทำบุญทำทานละได้แจ้งนะแก่พระเจ้าพระสงฆ์ละอย่างน้อยก็ทำแล้วนะฤดูนี้แจ้งบอกเพิ่นสักครั้งหนึ่งนะอย่างผู้ขาออกบิณฑบาตเขาก็ปั้นให้ นะ โงยให้ปันใหญ่หนึ่งบอกครูบาเข้าใหม่เด้อปันนี่เออสาธุสาธุนะผู้มาฮอดวัดก็ติบเขานี่ติบเขาใหม่เด้อนะ ให้ก็สาธุสาธุนะให้สมเร็จตามความปรารถนานะตั้งเอาสติปัญญานะอย่างปฏิปทาของพระอนุรุทธะนะพอมาเป็นชีวิตนี้มาเป็นพระอนุรุทธะแล้ว นะเข้าตามพระพุทธเจ้านะตามพระจิตตามพระธรรมของพระพุทธเจ้าจนถึงที่สุดพระพุทธเจ้าอนุรุทธะเธอกลับไปเถอะเราจะเข้านิพพานแล้วนะพระอนุรุทธะ ถอยจิตออกมานะจึงมาแจ้งบอกข่าวกล่าวแก่พระ เจ้าพระสงฆ์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายว่าบัดนี้พระพุทธเจ้า พระจิตพระธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าพระนิพพานแล้วนะดับสนิทเลย นะผู้คนทั้งหลายพระสงฆ์ทั้งหลายปุถุชนร้องไห้ทันทีพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะผู้ตามจิตของพระพุทธเจ้า เข้าไปได้แก่พระอนุรุทธะนะเพราะผลอานิสงส์ตั้งเป็นปัญญาญาณ ญาณอย่างรู้ระลึกได้ นี่หมู่เจ้าทั้งหลายเป็นผลได้ การตั้งจิตอธิษฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นผล เป็นผลแก่การทำของเราทำแล้วเป็นเหตุอธิษฐานเป็นปัจจัยผลเกิดขึ้นตอบแทนนะเป็นความสมความมุ่งมั่นปรารถนานะอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอธิฐานธรรม นะเป็นธรรมะบารมีของตนทุกๆคนนะหมู่เจ้าทั้งหลาย นะยกเว้นนะอย่าเอาเมียใหม่มาทานเท่านั้นละนะเอาเมียใหม่มาทานไม่ได้ นะทานของห้างของเก่านะอย่างพระเวสสันดร ทานลูกนะทานใหม่นะให้แก่พราหมณ์ชูชกทานเมียพระนางมัทรีให้พราหมณ์พระอินทาธิราช บ่ได้นะมันบ่ดีทานของเก่านะเอาของใหม่ๆมาให้ทานนะโบราณเพิ่นว่าอย่างนั้น นะพระเวสสันดรทาง ทานพระนางมัทรีอานิสงส์ นะมาสุดท้ายแล้ว อานิสงส์ของการให้ทานพระนางมัทรีโอ้ยเพิ่นต้องมาชำระ แต่พวกหมู่ภิกษุณีทั้งหลายเพราะทานของห้างของเก่าเรื่องของห้างของเก่าหมู่เจ้าเอาไปเถอะอย่ามาให้ผู้ค้านะ ผู้ค้าบ่เอาอย่าเอาของใหม่ๆละเออเอามาเถอะ อย่ามาชำระกับภิกหมู่ภิกษุณีทั้งหลายบัญญัติศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อนะโทษของการให้ทานนะพระนางมัทรีแก่พราหมณ์พระอินทาธิราชที่หลวงปู่นะกติกับหลวงปู่ชามาปุญโญเพิ่นเล่าให้ฟัง นะเพิ่นเล่าให้ฟังแต่อานิสงส์ของของการให้ทานการหานะชีนาให้ทานชาลี อานิสงส์พระน้อยพระหนุ่มสืบศาสนาในเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลกับพระหนุ่มๆนะภิกษุณีหนุ่มๆนะออกมาบวชกันมากอันนี้อานิสงส์เป็นไปอย่างนั้นได้นะอย่างน้อยนึงก็ได้ผลได้หมู่เจ้าทั้งหลายนะให้ตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญในหนทางของตนเพิ่มเติมไปนะภาคเพียรไป ตั้งอกตั้งใจให้ดีชีวิตเกิดมาบ่ได้แต่ชีวิตโดยเปล่าเน้อนะมันได้บุญได้กุศลได้ให้เชื่อมั่นนะได้พระราอานุภาพนะเป็นพระเณรเทนชีก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญนะมั่นคงในศีลมั่นคงในวินัยนะสักพักสักคราวนะหมู่เจ้าก็พากันตายกันไปอย่าไปเห็นแก่โลกอย่าไปเห็นแก่การเพลินโลกนะให้เพลิดเพลินในรสของธรรมะ เป็นออกตนสาธุชนญาติโยมก็ให้เพลินในบ้านในเรือนในลูกในหลาน ในทรัพย์สินเข้าของข่าวว่าให้เพลินนะให้เพลิดเพลินในทางที่ดีในทางที่งามนะบ่ใช่เพลิดเพลินในทางยึดทางติดทางถือทางมันได้นะเพลิดเพลินได้ว่าเออเราได้ทำอยู่ทำกินนะได้มาโดยความบริสุทธิ์บริบูรณ์เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาโภชนาภัตตาหารนะถวายทานไม่ให้ขาดชีวิตนี้เราตกที่นั่งลำบากนะปากกัดตีนถีบทำอยู่ทำกินเราบอกแก้ไขบ่ได้เด้ต้องแก้ไขอย่างนายอนะภระนะทำบุญให้ทานตั้งจิตอธิษฐานได้ถวายข้าวน้ำนมนะแก่ฤาษี นะผู้บำเพ็ญฌานเหาะได้ได้ถวายทานข้าวเมา แก่พวกพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายได้ถวายทานข้าวใหม่แก่พระปัจเจกพุทธเจ้านะอานิสงส์บ่ใช่ชีวิตนั้นชีวิตเดียวนะก็หลายหลายชีวิตชีวิตละเล็กชีวิตละน้อยสะสมกันไปอย่างหมู่เจ้าทั้งหลายทุกๆคนนะก็ขออนุโมทนานะชื่นชมยินดีสาธุการในการค้ำชูดูแลวัดว่านาปากท้อง นาขอพระภิกษุสามเณรผู้สืบพระศาสนาทั้งหลายบุญอานิสงส์ นาของพระเณร ได้มากเท่าใดเท่าใดหมู่เจ้าทั้งหลายก็จงได้มากกว่านะเหมือนขอบวง นะ แวดล้อมพระอาทิตย์พระจันทร์ในวันที่นะ ตะเงินถือกุบพระจันทร์ถือกุบนะบุญกุศลของหมู่เจ้าจงงดงามแบบนั้น บุญกุศลของพระภิกษุสามเณรงามเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญนะอย่างนั้นเป็นต้น ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตตินังเป ตานังอุปกปติ เอชิตังมาทิตังนุหังคิปะเมวะสะมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธรรมนิโชติรโสยธรรม โย วิวันชานุสา โลโก นาสตุมาเตมวันวันนาลา ลงเอเดงอายุโก มาวะปิวานานาสิเลสเนชังวุธามจายโนน อาโลนามาวันดานเนอายุวันโนสุขัง ปาลัง อายัญชโกดากินาดินาสังกเมสมณินิตาเดคาลตังอิตายาสาธนาโสปังกปติโสยติธัมโมชยานิดาสิโต เปนานามุญญจงนาราราบารัญชปิกุณามนุปดินัง มุญญังมสุตังนาปกันติ อายุโดปรโดติโร วานโดปฏิปานโด โอคาชตาตเมดาวิสุขาสติคาชติอายุดตวาพลังวันนังสุขันชัปติปานโด นิงอายุยาสวโอติยตยโตปปช ติปวตุสาปมังการังระ
ขันโตชาปเดวตา
สัมมามุทานุมาเวนะสดาโสติปวันตุเต ภาวตุสัพมังคลังรักนุสัมเดวตาสัพพธรรมานุมาเวนะสดาโสติปวันตุเต ภาวตุสัพมังคลังรักนุสัมเดวตา สัมมานุคานุมาเวนะสดาโสติภาวันตุเต